อ้วนกับไอ้เสือกำลังกัดกัน ว่าน ว่าน โอ้ยเสือฉันจะตายว่าน โอ้ยเสือฉันจะตายแล้ว ว่านเอ้ย ว่าน แกจะฆ่าไอ้เสือเหรอว่าน ว่านมานี่มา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 อืมอืม อืมโอ้ยเสือจะตายแล้ว เสือจะตายแล้ว <laughs> ดูเสือกำลังไอ้อ้วนกำลังแกะ จะกัดไอ้เสือตาย อันนี้คือคู่ปรับของอ้วน ไอ้อ้วนนี่จะเป็นพี่ของกำไล กับพี่ของกะทิ อยู่คนละบ้านค่ะ วัด วัด เอออ๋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 อ อ๋อ วัด วัดไอ้เสือตายแล้ว เสือตายแล้ว ไอ้เสือตายแล้วอ้วนเอ้ย ไอ้เสือตายแล้ว ตอนนี้อ้วนกำลัง กัดกับไอ้เสือ อย่างเมามัน อืม ไอ้อ้วนไปไหนอ้วนไปไหนคะอ้วนไปไหนคะอ้วนไปไหนคะ ไปเลยกัดเลยกัดเลย กัดเลย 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 ไอ้อ้วนไม่มีเพื่อนเล่นไอ้อ้วนต้องกัดกับไอ้เสือทุกวัน นี่ อ้วนเอ้ย อ้วนไอ้เสือจะตายแล้ว ไอ้อ้วนไอ้เสือจะตายแล้ว ไอ้เสือจะตายแล้ว <laughs> ตอนนี้อ้วนกำลังปั้มกับไอ้เสืออยู่ อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ยหันหน้าเลยอ้วน อ้วน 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 ไอ้เสือตายแล้วอ้วน ไปละไปอีกละ ไปอีกละ คู่ปรับไอ้อ้วนคือไอ้เสือ ทุกวันเลย อ้วนเอ้ย ไหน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 ดูสิ โอ้ยเสือจะตายแล้วอ้วนอ้วน come on come on อ้วน อ้วน อืมอืมอืมตอนนี้กำลังโมโหละอ้วนกำลังโมโหอ้วนกำลังโมโห นี่ ไปละ อ้วนกำลังโมโห อ้วน อ้วนครับ อ้วนครับ ดูไอ้เรากำลังโมโหมาก มันคิดว่ามันกัดไอ้เสือตายแล้ว วัน come on วัน come on baby อืม วัน วัน นี่ อ้วนขี้ดื้อไอ้อ้วนขี้ดื้อไอ้อ้วนขี้ดื้อ วัน ไปแล้วนะคะ ตอนนี้อ้วนไม่ยอมวาง อ้วนไม่ยอมวางเลยอ้วนตัวโตแล้ว อืม อืม ไปเลย ไปเลย ไปแล้วอีกแล้ว ดูดูดูค่ะดู ไอ้อ้วนแต่ไอ้เสือตายแล้ว ไอ้เสือฉัน ไอ้เสือฉันตายแล้ว เสือฉันตายแล้ว